สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ชาวยูทูบที่รับชมคลิปนี้นะครับผม
ตั้งปากน้ำ
เอา มื้อนี้บ่าวนิพนธ์กับน้าต้อยเพิ่นมานะครับ
แต่งแค่นี้มา 3 โล
เพิ่นซื้อเนื้อมาฝากนำนะครับ เนื้อหยังอีกนะ
เนื้อวัวจ้ะ
เนื้อวัวครับผม
แก้ม นี่แก้ม
ซอยจุ๊ซอยหยังครับ
ลวกครับ ต้มซุป
ลวกต้มซุปนะครับผม
ต้มซุป ต้มซุป
นี่นะครับ
สูตรต่อต้อย
นี่แก้มแท้ๆ มันเลยเนี่ย โอ้
แซ่บคือเก่า
ครับ
เดี๋ยว เล็บดีวะเนี่ย เล็บบ่ดี หากินเด้อ
<laughs>
ดูดเล็บ เล็บสิหลุดเข้าปากนะ เล็บหลุด
ช่องไหนก่อนเนี่ย
ช่องบ่าวโต้ ชาแนลครับผม
สวัสดีครับผม สวัสดี FC บ่าวโต้ ชาแนลด้วย
ครับผม
ฝากกดติดตามให้บ่าวโต้หน่อยเด้อ
บ่าวนิพนธ์นะครับผม ฝากไปติดตามให้นำให้ด้วยครับ
ก็ตัดต่อขึ้นหน้าคลิปไปเลย เพิ่นยังค่อยฮู้
อันนี้เด้ ลูกชายเทวดา
<laughs> ลูกชายเทวดา
อยู่แล้ว อยู่แล้ว ไม่ตายแล้วจะใครล่ะ
เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งทางในครัวนะครับผม กำลังผัดหมูป่าครับผม หอมห่วยๆ ไปฮอดพุ้นเลยครับ เอ้ย ผัดหยังอยู่พ่อ
ผัดหมูป่า
เนื้อหมูป่านะครับ เนื้อหมูป่าแท้นะครับผม
แม่น เห็นกี่ดีนี่ เห็นบ่ ก็อยู่สุกแล้ว แซ่บ
ไม่ส่งใส่ก็เป็นนะ
เมาเรามันจะเว้นแล้ว
บรรยากาศหนาวๆ นะครับ
ผัดยังนะบ่าวโต้
ผัดหมูป่าครับ
โอ้ย มาแซ่บแท้ เอามันต้องขั่วว่านั่น เดี๋ยว
กุ๊กประจำ
ใบกะเพรากับใบยี่หร่าต้องใส่ทีหลังกันบ่ใส่ตอนปรุง
กุ๊กประจำ ที่ครับผม
ใส่ทีหลัง อันนี้
ใส่ทีหลัง
เดี๋ยวมันจะแข็งทีนี้ เอาสุกว่าจะต้มยัง
ต้มซุป ต้มซุป
นั่นดิ ในเตาแก๊สนี่
บ่
เตาแก๊ส
ไอ้นั่นมาเวียนบ่ ใบมะกรูด ใบแก๊ส
หน้าเอาไฟบ่
เอาไปเรื่อยๆ เอาไปย่างกุ้มไป
ไป
ครับผม ตอนนี้ก็กำลังรอให้หมูสุกนะครับ แล้วค่อยใส่
เออ ว่าเนี่ยตั้งไว้นั่นแหละ ทำอย่างนี้แหละ
ใบกะเพราครับ
นี่ดิ เกี่ยว
พริก
เกี่ยวให้ดำ
พริกชี้ฟ้านะครับผม พริกชี้ฟ้า กระชาย แล้วก็ใบมะกรูดนะครับผม
เดี๋ยวไป
ไปทำ
จานล้างนี่อยู่โตให้คุณ
อยู่พุ่นครับ
โอ้ย
ถ้วยชามอยู่นั่นนะครับ บ่ทันได้ล้างบ่ทันเฮ็ดหยังครับ
พี่พี่ถ้วยจับอยู่พี่
เอ้ยอยู่พี่ครับอยู่พี่ ไม่
นั่นแหละผงชูรสใส่
อยากให้ท่านผู้ชมได้กินนะครับ มื้อเช้าตัวนั่งปั้นข้าวจี่นี่คือเห็นตั้งโคโลอยู่นี่
นั่นแหละเอาผงชูรสบ่ในกระปุกเลย เห็นบ่
แม่นอยู่ในกระปุก
นั่นแหละ
เดี๋ยวผมหาผงชูรสกันนะครับ
น้ำปลา
ครับพี่แล้วครับ
น้ำปลาชูรสเท่าไหร่
วนเนี่ย อาเคียงอยู่บาทที่นี่
โอ้ยญี่ปุ่นแล้ววันนี้ญี่ปุ่นน้ำปลาญี่ปุ่น
แต่ นะครับผม ตอนนี้ก็เตรียมเครื่องเตรียมหยังเรียบร้อยนะครับ
กำลังสิใส่กำลังสิปรุงเครื่อง
เชฟประจำครอบครัว
แม่นครับ
เอิ่ม
ใส่หยังครับ
ยืมแนวกันสั้นเนี่ย
ใบกะเพราด้วยครับ
บ่ฮู้ว่าใบหยังแล้วนี่ ใบหยังเนี่ยใบกระท่อมเนี่ย
ใบกะเพรา ใบกระท่อมนะฮะว่า
นี่ใบตะเภาแท้เนี่ย
อันนั้นใบ
ใบตะเภาเนี่ย
ใส่นี่น้อยบ่เนี่ย
ฮะ
อันกะเพรา
อันนี้ใส่น้อยบ่
อันนั้นกะเพราบ้านครับ
ยังมันสดนะ
นี่
เออมันมีสดอยู่พุ่นก็มี
โอ้ย
เอ้ย
ใส่ตอนปรุงดอกเว้ย
นี่ครับ
เอาก็ใส่ต้นปรุงสิเอาออกเดี๋ยวนี้เด้
เป็นกะเพราบ้านกะเพราแท้เลย แสบคอเลย โอ้หอมมากๆครับ
โอ้ยแซ่บจัง
นี่
มาตรฐานมาตรฐาน
มาทานครับมาทาน แล้วก็ตั้งไฟรอให้ผักที่ใช้สุกนะครับผม
รอมันเดือดคนละก็สุก ไปชิมเบิ่งจังเลยมันเนาะ ความจางแล้ว ไปแต่ทางจางครับไปแต่ทาง
นั่นแบตบริษัทบริษัทแบบ
จางดี
ของแท้
จวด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 
เชฟประจำครอบครัวครับ
น้ำวิเศษครับ
โดย
จะใส่หลายเด้อน้ำ
ปูน้อง
ขึ้นใหม่เนี่ย
น้ำวิเศษครับ น้ำวิเศษ
หอมห่วยๆตัวนี้
อันนี้กินตำลัง มึงครับ คนยืน
เฮ็ดตัวใดเนี่ย ครึ่งโลบ่
คนยืนเบิ่ง คนยืน
หลายเนาะ
รอกินนะครับผม
หอมห่วยๆ ว่ะ ของแท้
ยืนหุ้มล้อมนะครับ
แซ่บอยู่แล้ว
เป็นไงพ่อ
แซ่บ
แซ่บคือเขา เล็บบ่ดีห้ามกินเด้อ ยังคือห้ามกินเล็บบ่ดีเนี่ย
เป็นไงนะ
เวลาดูดแม่ดูดยันดูดเล็บนะ
อย่าดูดเล็บไปนำนะ
ยันเล็บหลุด เดี๋ยวเล็บสิหลุดเข้าปากนี่ดอกเล็บบ่ดีอะ
หน่อยนี่
ขึ้นกระดาษเขาแล้ว หิวข้าว
นำเลย
ที่บ่ขนาดบ่ได้ใส่น้ำตาลนี่นะ บ่ต้องใส่น้ำตาล ต้องใส่
กล้องเย็นไม่ดี
นี่นะครับ
กล้องไม่ดีมัน 3,000
เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนเพิ่นกำลังสิกินนะครับผม